สวัสดีค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นการพูดถึงท่านที่เจอมากับตัวเอง เรื่องที่เกิดขึ้นกับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์มีหลายท่านหลังไมค์มาคุยในพันทิป ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หนึ่ง ขออนุญาตสอบถามความรู้ได้ไหมคะ ปกติจะเป็นคนไม่งมงาย ติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่จะไหว้พระทุกวันพระสิบห้าค่ำ ถ้าไม่ติดภารกิจนะคะ ทีนี้ไปบนไอ้ไข่ เรื่องการงานชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งค่ะ และได้ทำจบไปแล้ว จึงจะนำไอ้ไข่มาบูชา เคยไปที่วัด ในวัดก็ปิดการเช่า แต่ภายนอกวัดมีการเช่าปกติ และเจ้าหน้าที่ที่นั่งจุดจ่ายดอกไม้ เขาบอกไม่แนะนำให้เช่าจากร้านภายนอกค่ะ เลยไม่แน่ใจว่าเราต้องหาวัตถุมงคลไอ้ไข่ได้จากที่ไหนคะ และหากตั้งหิ้ง ต้องตั้งหิ้งตำแหน่งไหนคะ พี่ที่บ้านเป็นตู้พระค่ะ แปะกงตั้งพื้น ตรงกลางว่าง ชั้นบนคือพระพุทธองค์ หลายท่าน แล้วไอ้ไข่สามารถอยู่ชั้นไหนคะ เทียบพระหรือชั้นกลาง หมายเหตุ เจ้าที่บ้านนี้ค่อนข้างแรงค่ะ มีหลายอย่างที่เกิดขึ้น เลยอยากจะขอคำแนะนำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอบ ดิฉันมองว่าจะถูกหรือปลอม สุดท้ายการบูชาจริงๆ ใช้เพียงรูปภาพ ปริ้นออกมาติดที่บ้านก็ได้ครับ หรือหามาใส่ไว้ในโทรศัพท์ และเมื่อสำเร็จมีกำลังจะไป ค่อยไปหาครับ ขอแค่ให้มีจิตที่สื่อถึงไอ้ไข่ก็พอแล้วครับ ไอ้ไข่จะรับรู้เอง ซื้อมาแล้วปลอมก็บูชาได้ครับ มีงานบุญอะไรค่อยเอาไปปลุกเสกหรือสวดใหม่ก็ได้ครับ ส่วนการบูชาตั้งหิ้ง เอาไว้ตรงกลางเลยครับ ห้ามสูงกว่าพระพุทธรูปแค่นั้น เพราะพระพุทธคือสูงสุด ไอ้ไข่เป็นเทพ รองลงมา ส่วนเจ้าที่แรงจะทำอะไรก็ต้องบอกเจ้าที่หมดค่ะ เช่น ถ้าเราจะบูชาตั้งหิ้งอะไรเพิ่ม ก็จุดธูปบอกเอ่ยชื่อไปก็เพียงพอแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่แนะนำ สอง พี่สาวดิฉันที่ฝากไปตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สอบเลื่อนขั้นไปตำแหน่งผอ.และให้ได้ลงในบ้านเกิดเราด้วย สรุปเมื่อวานประกาศผลสอบรอบสุดท้ายได้ตามที่ขอทุกประการค่ะ หลังจากที่พยายามมาหลายปีค่ะ พิซซ่าอีกสิบถาด ดูช่องส่องผีอาจารย์เรนนี่ บอกน้องอยากกินของแปลกๆ เลยนึกถึงไก่ เค เอฟ ซี กับพิซซ่า พอได้ไปสถานที่จริง ไก่ชนหลายพันตัว แล้วเราจะถวายไก่ทอด จะขัดกันไหมนะ คงแล้วแต่จิตที่สื่อถึงนะคะ สาธุ ขอบคุณมากค่ะ พอดูช่องส่องผีจบ เลยเปิดจอคอมตั้งจิตอธิษฐานขอดู หากขายงานครึ่งล้านได้ และทำจบจะรับไอ้ไข่มาบูชา และจะถวายไก่ทอด เค เอฟ ซี สิบถัง อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าท่านชอบหรือไม่ แต่บนไปแล้วค่ะ และก่อนได้รับงานก็ไปไหว้ที่วัดเจดีย์ เพราะคุณแม่บนไว้ตั้งแหวนเพชรแต่งงานไว้ แต่หากันเจ็ดวันไม่เจอ เลยจุดธูปบนไข่ไก่หนึ่งร้อยฟอง ก็เจอเลยค่ะ งงนะคะ สรุปกลับมาลูกค้าซื้องานจริงๆ และอุปสรรคการทำงานเยอะมาก จนแทบจะล้มหลายครั้ง แต่เพียงข้ามคืน ทุกครั้งก็จะเจอคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแบบเร่งด่วนและงงๆค่ะ ตอนนี้งานจบแล้ว หลังโควิดจะไปแก้บนค่ะ ตอนนี้เชื่อสนิทใจเลยค่ะ สาม มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ ยาวหน่อยนะคะ ใจเราเราอยากไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์มาก อยากได้ท่านมาบูชามาก แต่เพราะเรื่องทุนทรัพย์ไม่ค่อยจะมี ก็เลยได้แต่คิดไว้ในใจ ไหว้วานคนรู้จักที่เป็นคนนครให้เปลี่ยนมาให้ เขาก็ไม่ได้กลับสักที มีเพื่อนในเฟซบุ๊กเขาไปไหว้มา เขาก็รับเปลี่ยนผ้ายัน แต่เราก็ไม่กล้าเปลี่ยนกับเขา เขาจุดธูปขอหวยโชว์ทางเฟซบุ๊ก เราก็อธิษฐานตั้งจิต ขอท่าน หวยออกมาสามตัวล่างตรงเป๊ะ เราแทงไม่ได้เยอะ ได้ค่าขนมกลับมานิดๆหน่อยๆ ทำให้ในใจคิด แต่อยากไปไหว้ท่าน อยากบูชาท่าน จนมาในช่วงต้นๆโควิด เราก็เปรยๆกับแฟนว่าหมดโควิดแล้ว เราเก็บเงินนั่งรถไฟไปไหว้ท่านกันนะ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน วันนั้นเราขี่จักรยานยนต์ไปบ้านน้องสาวอีกตำบลหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลกันมาก นั่งคุยกันเพลิน จนใกล้จะถึงเวลาเคอร์ฟิว สองทุ่มกว่าๆ ถนนก็เริ่มเงียบแล้ว เราก็ขี่มากับแฟน ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เราเห็นอะไรแวบๆ เป็นลักษณะคล้ายข้อมือเหล็กที่กลางถนน แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ยังไม่ทันจะเปิดประตูบ้าน เราก็เล่าให้แฟนฟัง แฟนเราให้เราขี่กลับไปดูซิ เราก็ขี่กลับไปดูคนเดียว เจอจริงๆ เป็นเรดข้อมือสีเงินเงิน มันมืด รู้แต่เพียงว่าเป็นเรดข้อมือเงินเส้นใหญ่ เราก็ขี่กลับมาถึง พอมาถึงที่สว่าง เราใจเต้นแรงมาก เพราะเรดนั้นมีเหมือนเป็นองค์ไอ้ไข่ ยกมือไหว้สาธุเลย เอามาดูกันกับแฟน มีอักษรที่สลักอยู่ด้านใน สายตาก็ไม่ดีกันทั้งคู่ เขาสลักกันว่าอย่างไรก็ดูไม่ค่อยชัด ต้องถ่ายรูปแล้วมาขยายดู สลักคำว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ตำบลฉลอง อำเภอ Sichon จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วมีอักษรอีก เรากับแฟนก็อ่านกันไม่ออก เพราะตัวเล็กมาก มีตัวเลขไทยด้วย เราก็วิเคราะห์กันว่าเป็นเลขอะไร นั่งเถียงกันสองคน ว่าเป็น สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้า สรุปเสิร์ชหาเลยที่ระลึกกฐิน ห้าเก้า มีทั้งคนบอกระวังของปลอมบ้างอะไรบ้างในใจก็ไม่คิดอะไรแล้ว ปลอมหรือแท้ไม่รู้ เทวดาประทานสิ่งที่เราอยากได้มานานแล้ว ให้แล้ว ดีใจเป็นที่สุดยกมือไหว้สาธุ ขอบคุณฟ้าที่ประทานมาให้ก็ยกมือทูลหัวท่านขึ้นหัว คืนนั้นนอนหลับไปด้วยใจที่มีความสุข ยังค่ะ ยังไม่จบ ยังมีเรื่องโชคลาภมาอีกค่ะ หลังจากที่หวยหยุดขายในช่วงโควิดไปหลายงวด เริ่มขายใหม่ในวันที่ สิบหก พฤษภาเราก็ซื้อ ห้าเก้าเก้าห้า เลขจากเลสนี้แหละ วันหวยออกนั่งลุ้นหน้าจอโทรทัศน์ในมือถือ เลดพนมมือไหว้ในใจพร่ำแต่คำว่าพี่ไข่ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยให้ถูกหวยด้วยเถิด หวยออก เก้าห้า หูนี่อื้อ ตัวนี่ชาไปหมดดีใจมาก ได้ไป หกสิบ บาททุนน้อยซื้อน้อย ตั้งที่บูชาเลยทีนี้ ไปหาซื้อพานมาไม่มีหิ้ง ตั้งไว้บนชั้นตู้ปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดวันพระอัญเชิญท่านขึ้นพานเลยมีไก่ชนดินเผาซื้อมาไว้เฉยๆ ฝากแม่ซื้อมาจากด่านเกวียนนานแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย เอามาเช็ดถูให้สะอาด ถวายท่าน ถวายน้ำแดง พวงมาลัย เปิดเน็ตท่องคาถาอัญเชิญท่านมาเลย แล้วแล้วก็ไหว้ทุกวันพระ ยังขายยังเล่าไม่หมด งวดที่ผ่านมานี้ หนึ่ง มิถุนายน ก่อนวันหวยออก เราถามพี่สะใภ้ว่าเห็นมีธูปขอหวยอยู่ใช่เปล่า พี่สะใภ้บอกว่ามีสองดอก อยากได้หรือ แบ่งกันคนละดอก แล้วกัน คืนก่อนวันหวยออกจุดธูปไหว้เลย วันหวยออกนั่งลุ้นกันหน้าโทรศัพท์อีก เหมือนเดิมมือถือเลสนั่งพนมมือ ในใจอธิษฐานถึงพี่ไข่ช่วยด้วยช่วยลูกด้วย ช่วยให้ลูกถูกหวยด้วยเถิด หวยออกอยากจะร้องกรี๊ดขึ้นมาดังๆตัวนี่สั่น ใจนี่สั่นไปหมดน้ำตาไหลเลยจุดธูปขอหวยได้เลขหกห้าเจ็ดซื้อกลับไปกลับมาได้มายี่สิบแก้บนเลยค่ะ ชุดทหารหนึ่งชุดในใจอยากป่าวประกาศให้คนรู้ แต่กลัวโดนยืมเงินเลยเก็บความดีใจไว้กันสองคน พอดีวันนี้เปิดเน็ตเจอพันทิปเลยเก็บความรู้สึกไม่ไหวขอเล่าให้ฟังยาวหน่อยเถอะ ขอบคุณเทวดาขอบคุณฟ้าที่ประทานไอ้ไข่ ขอบคุณไอ้ไข่หรือพี่ไข่ที่เราเรียกที่ได้มาอยู่กับลูกดังที่ลูกหวังจริงๆสาธุ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไอ้ไข่ไม่ได้งมงาย แต่ก็ต้องเชื่อ ข้อความลับหลังไมค์และพันทิป ขอได้ไหว้รับ